สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ และวันนี้นำสาระดีๆมาฝากทุกคนค่ะสำหรับห้าแมลงที่เราควรห่างไกลและก็เลี่ยง เห็นแล้วอีทันทีนะคะ ตัวแรกนั่นก็คือเจ้าแมลงสาบนั่นเองค่ะ เจ้าแมลงสาบพาหะนำโรคนะคะควรเลี่ยงก็คือว่าเจ้าแมลงสาบชอบอยู่ในที่สกปรกเช่นท่อน้ำและถังขยะค่ะ ตัวถัดมานะคะ ยุงลายนั่นเอง อันตรายมากเลยนะคะ พาหะนำโรคไข้เลือดออก ไวรัสซิก้า โอ้โห เจ้ายุงลายเนี่ยร้ายมากเลยนะคะ และชอบวางไข่ในน้ำ ตัวที่สามเห็นแล้วขนลุกทันทีเลยค่ะ นั่นก็คือแมงมุมแม่ไม้ดำนั่นเอง พิษร้ายแรงมากนะคะ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อเกร็ง หายใจลำบาก มันชอบอาศัยอยู่ในที่มืดอับ เช่นโรงเก็บของหรือใต้โต๊ะค่ะ ดังนั้นต้องระวังกันให้ดีนะคะ ตัวที่สี่เห็นตัวเล็กๆ แต่เจ็บไม่เบาเลยนะคะ นั่นก็คือมดคันไฟ เวลาโดนต่อยแล้วปวดแสบปวดร้อนเหลือเกินนะคะ ถ้าหากว่าแพ้รุนแรงอาจจะถึงขั้นช็อกได้เลยนะคะ พบบ่อยตามพื้นดิน พื้นสนาม หรือกองไม้นะคะ ต้องระมัดระวังกันให้ดี ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับต่อหัวเสือตัวนี้ร้ายมากๆเลยค่ะ ต่อยเจ็บและอันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ หากว่าเราแพ้พิษของมัน อาศัยตามป่าหรือตามเขตชายเมืองนะคะ แมลงตัวเล็กๆ แต่ว่าพิษสงร้ายแรงเหลือเกินนะคะ หากใครชอบคลิปนี้คลิปสาระดีๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าเราจะเอาคลิปดีๆ มาฝากทุกๆคนอีกค่ะ สวัสดีค่ะ